สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สิบสี่วันจันทร์เดือนแปดมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าเอาก่อนสิไปรับชมกับฝากขอบอ่าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับผลของวันศุกร์วันที่ สิบเอ็ดจ้าสำหรับวันที่สิบเอ็ดโอแอดจอยก็ลืมบอกไปเนาะในคลิปหุ้นนะหุ้นนี่เคอีเนาะจ้าสำหรับนี่เคอีนี่แอดจอยลงไปแล้วเนาะจ้าแอดจอยบ่ได้ลงไอ้วันที่สิบเอ็ดนี่หุ้น หุ้นหุ้นนี่เคอีปิดเนาะจ้าสำหรับรอบปกติเนาะแอดจอยก็เอาผลของวันที่สิบมาคำนวณเป็น แนวทางของวันที่สิบสี่เนาะจ้าอันนี้สำหรับสายหุ้นหุ้นนี่เคอีเนาะจ้าลืมบอกไป สำหรับฮั่งเส็งของเฮาจากผลของวันที่สิบเอ็ดวันศุกร์จ้า เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามกับสี่ผลของรอบเช้าจะแปดห้าสี่อ่าห้าสี่จับคู่เข้าไปที่สี่ห้าจ้ารอบเช้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้าสองตัวล่างออกเจ็ดสองพลาดไปจ้า สำหรับรอบบ่ายหนึ่งกับศูนย์วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายจะหาหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าจับคู่พลาดไปว่าจะจับให้ถึงหนึ่งแปดมาหนึ่งเก้าแต้มเดียวนะจ๊ะอันนี้ก็หนึ่งหกถ้าเกิดว่ากับหัวนี่คือ ตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจ้ะเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมาจ้ะใส่วิ่งตรงตรงรอบ บ่ายบนจ้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดก็จับคู่พลาดไปเนาะศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกมาศูนย์เจ็ดโอ้โหแต้มเดียวอีกเราจะเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเรา มาจ้ะอ่ะสำหรับหุ้นฮั่งเส็งถือว่า มากันได้แบบต่อเนื่องเข้ากันได้แบบต่อเนื่องเนาะจะยินดีกับคนที่ตามจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันจันทร์จ้า ก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเราจะถ้าเป็นไปได้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เราจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า อ่ามื้อนี้วันที่สิบสี่ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็ใกล้มาแล้วเนาะ ยังบ่ทันได้มีเวลาคำนวณเลยสำหรับรัฐบาลไทยของเราอ่าสำหรับฮั่งเส็งของเรารอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่หกกับห้า เด่นหกวิ่งรูดหกจับคู่ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า หกห้า เด่นห้าวิ่งรูดห้าจับคู่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองกับหนึ่ง เด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า สองเจ็ด เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับคู่หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด โอ้โหหนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด สองเก้ากับสองสี่ ห้าแปด ห้าแปดกับห้าเจ็ด หกสองกับหกสี่อ่ะนี่คือตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิบ่ได้มาตัวที่ แอดจอยเน้นให้เนาะจ้า นี่คือฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อนี้เนาะจ้ากะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ผิดพลาดประการใดอันนี้ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า